พี่หนูนานะคะ พี่หนูนานี่ ไม่ได้เป็นแค่
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เป็นแค่ช่างแต่งหน้านะคะ แสดงด้วยใช่ไหมเรื่องนี้ แสดงไหม
เรื่องเรื่องนี้ไม่น่าไม่ได้อ่า เพราะว่าไม่ได้แสดงค่ะ เพราะว่านักแสดงเยอะมาก
อืม
แล้วอีกอย่างก็ไม่ไม่ค่อยมีเวลาด้วย
อืม เพราะว่านี่มาแต่งหน้าให้ดารานะคะ
ใช่ค่ะก็มาช่วย
ดาราทุกทุกคน เอ่อพี่หนูนาต้องสกรีนหน้าให้นะคะ ก่อนเข้ากองนะคะ
ต้องรู้หมด
แล้วก็เนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นแค่ช่างแต่งหน้านะ อ่า ส่วนตัวทำอะไรมั่งคะ
อ่าก็ ถ้าไม่มีงานแสดงนะคะ ก็จะไปเป็นจิตอาสา อยู่สมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนะคะ
อืม
โนนาธิดาไทยอะค่ะ
ค่ะ หนูนาธิดาไทยจำชื่อนี้ให้ดีนะคะร้องเพลงเพราะมากมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นไม่ใช่เป็นนักร้องอย่างเดียวนะคะ เป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างนี่นะคะ
ก็ เล่นทั้งละคร โอ้ยสารพัดอย่างเลย
สุดยอดนะคะ
ทำทำทุกอย่างเลย เพราะเราเป็นจิตอาสาด้วย
จิตอาสาคือได้ทุกอย่างเนาะ
ค่ะ ทำได้ทุกอย่างนะคะ
อืม
ก็ยังไงไหนๆแล้วก็ขอขอฝากผลงานเลยแล้วกันนะคะ
อาว่ามาเลยจ้า
ก็เร็วๆนี้จะมีภาพยนตร์นะคะ
มีภาพยนตร์ด้วย
ค่ะ แต่แต่
เล่นเรื่องอะไร จะอุบ
อุบไว้ก่อน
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 อ้าวช่างแต่งหน้าฉันจะเล่นภาพยนตร์
รอ รอดู รอดูตอนที่ว่าผลงานออกมานะคะ แล้วก็ยังไงก็แจ้งอีกทีนึง
อืม อืม ไม่ได้นะคะ นี่แหละ
แล้วก็ตอนนี้ก็เล่นซีรีส์อยู่นะคะ
เล่นซีรีส์ด้วยเหรอ
ซีรีส์ใช่ค่ะ ทั้งอ่าหนังแนวตลกทั้ง
อือหือ
ทั้งอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ทั้งเศร้า ทั้งมีบทผีอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อต้องการผีตัวเพิ่มไหมอ่ะ
หนัง อุ้ยอุ้ยว่างไหมคะถามจริงๆ ถ้าว่างนี่จัดการได้เลยนะคะ
ต้องการผีอีกตัวบอกนะ
อุ้ยต้องการอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ
อืม นี่นะคะ
ทางผู้กำกับนะคะ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ ตอนนี้เล่นซีรีส์ของของเขาอยู่นะคะ ของ
อืม
อ่าพี่ตึงกันตนาพี่ตึงกันตนาก็ก็
อ๋อเล่นของพี่ตึง
อ่า
อืม
อ่าของคุณส้มอ่ะ ของคุณส้ม แต่ว่า
อ๋อค่ะ
ตึงนี่น่าจะไปเป็นผู้กำกับให้
ค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ
ก็ค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ คนนี้นะคะ เล่นเป็นอะไรคะ
เล่นเป็นพระสนมหรือคุณเท้าดี แต่เมื่อวานคนโดนเท้าเยอะนะ
อุ้ยจริงเหรอคนโดนโดนโดนกระทืบเลยใช่ไหม
เออ ใครถ่าย หนูหน้าถ่าย
หนูเป็นคนถ่ายไว้เองแหละ
อืม
แล้วก็ให้น้องน้องแม็กเป็นคนลง
อืม
เอากล้องน้องแม็กก็แหละถ่ายเมื่อวานนี้นะคะ
จ้า
อุ้ยชื่นชมมากเลยนะคะ บทเมื่อวานนี้นะคะลอยอย่างนี้เลยใช่ไหม
จะโดนผ่าอืม จะโดนเผา
แบบ จะโดนเผาโดนย่าง
บูชายัน
คนป่าจะกินเนื้อ
อืม
เนื้อ เนื้ออะไรไหมคะเนื้อคนนะเนื้อคนนี้อะค่ะ
มันมีเนื้อให้กินไหมเนี่ย
นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ
อื
สยองสยองมาก
สยองแต่เล่นผ่านฉากเดียว เทสเดียวผ่านเลย
อุ้ย สุดยอด เก่งเก่งนะคะ
อืม
ยอมรับ
อืมขอบคุณมากค่ะ
ยอมรับ เจ๊หมวย
ขอบ ขอบคุณมากที่ช่วยโกหกด้วยกัน
นะคะ เดี๋ยวเติมอีกหน่อยนะคะ
อืม
วันนี้โดนเยอะ วันนี้โดนเยอะนะคะ
อืม
ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะ ละครอ่าช่องห้านะอ่าของค่ายนักครา
ราชบุตร ค่ะ
ค่ายนัคราฟิล์มนะคะของอ่าพ่อครูชูชีพขุนอาจนะคะ
ครูชี กับ
แล้วก็แม่กุ้งขุนอาจนะคะ ยังไงก็ติดตามด้วยนะคะ เรื่องอะไรคะ
ราชบุตรบังตรา ลาค่ะ
ราชบุตรมังตราล่าข้ามพิภพนะคะ ทางช่องห้าเร็วๆนี้นะคะ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
หลังจากเสร็จกองละคร จบไปวันนี้ พรุ่งนี้เราต่อ EP ห้าจบไปวันหนึ่ง
โอ้ยเก็บมาดิกระเป๋าอีกฮานะ กระเป๋าเครื่องสำอาง มา อันนี้เรื่องจริงเลยเรื่องหลอกว่าแล้ว
แล้วหลอกให้นอน
เมื่อวานหลอกให้วิ่งวันนี้หลอกให้นอน
จบวันนี้ครับ จบจบอีกตาแล้วครับวันนี้ครับ
เมื่อวานวิ่งวันนี้นอน
จบวันหนึ่ง อาทิตย์หน้าติดตามตอนต่อไปครับ
ของรูปในกลุ่มนะจ๊ะ
ครับกำลังจะกลับ จากข้างข้างหลังของบ้าน